ราคาทองฟิวเจอร์เพิ่มขึ้นอย่างมาก ข่าวดีสำหรับนักลงทุน ราคาทองฟิวเจอร์ดิ่งขึ้นมากกว่า 3% และหลุดระดับ 4,000 ดอลลาร์ในช่วงเช้าของวันที่ 27 ตุลาคม ตามเวลาสหรัฐ หลังจากนักลงทุนพากันลดความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์การค้าระหว่างสหรัฐและจีน ราคาทองสปอตลดลง 64.43 ดอลลาร์ 1.57% มาเหลือที่ 4,049.05 ดอลลาร์ต่อออนซ์ในขณะที่ราคาทองคำตลาดโคแม็กซ์สหรัฐที่จะส่งมอบในเดือนธันวาคมลดลง 142.10 ดอลลาร์ 3.43% มาเหลือที่ 3,995.70 ดอลลาร์ต่อออนซ์ นายสกอตต์ เบเซนต์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสหรัฐกล่าวว่าสหรัฐและจีนมีแนวโน้มที่จะถึงจุดสัมพันธ์ในการค้า ซึ่งจะช่วยให้สหรัฐหลีกเลี่ยงการเรียกเก็บภาษีศุลกากรอีก 100% จากสินค้านำเข้าจากจีน และจีนจะยอมเลื่อนการควบคุมการส่งออกแร่หายาก การประกาศนี้เกิดขึ้นก่อนที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์จะมีการพบปะกับประธานาธิบดีจีนสีจิ้นผิงในวันพฤหัสบดีที่ 30 ตุลาคมนี้นอกเหนือจากการประชุมเอเปกในเมืองคยองจูประเทศเกาหลีใต้ ประธานาธิบดีทรัมป์ระบุว่าสหรัฐและจีนกำลังเดินหน้าสู่การตกลงทางการค้าหลังจากเขาประกาศก่อนหน้าเกี่ยวกับการเพิ่มภาษีนำเข้าจากจีนอีก 100% ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน และการควบคุมซอฟต์แวร์ที่สหรัฐจะนำมาใช้ตอบโต้การจำกัดการส่งออกแร่หายากของจีน นอกจากนี้การประชุมระดับสูงระหว่างสหรัฐและจีนยังคาดว่าจะช่วยแก้ไขปัญหา TikTok และส่งผลให้จีนกลับมาซื้อถั่วเหลืองจากสหรัฐอีกครั้ง ในเวลาเดียวกันนักลงทุนก็มีความหวังว่าการประชุมนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐ เฟด ในวันที่ 28 ถึง 29 ตุลาคม จะนำไปสู่การลดอัตราดอกเบี้ย อ่านข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสถานการณ์การค้าระหว่างสหรัฐและจีน สหรัฐ เผย ดัชนี CPI เพิ่ม 3% ในเดือนกันยา https://www.thebangkokinsight.com/news/world-news/1571192/ 3 ปัจจัยที่ส่งผลต่อราคาทองคำและเคล็ดลับการลงทุน https://www.thebangkokinsight.com/news/stock-finance/finance/1562821/ คาดการราคาทองโลกจะพุ่งขึ้น 4,200 ดอลลาร์ https://www.thebangkokinsight.com/news/world-news/1558511/ ติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ เว็บไซต์ https://www.thebangkokinsight.com/ Facebook https://www.facebook.com/thebangkokinsight Twitter https://twitter.com/bangkokinsight Instagram https://www.instagram.com/thebangkokinsight YouTube https://www.youtube.com/channel/ucvffmcvocgh 5ntwcc2xg.
แต่ที่น่าสนใจคือจะเกิดอะไรขึ้นกับสถานการณ์การค้าระหว่างสหรัฐและจีนในอนาคต จะมีผลกระทบอย่างไรต่อตลาดทองคำ คุณคิดว่าการตกลงทางการค้าจะเกิดขึ้นหรือไม่ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็น